สนุกกันใหญ่เลย ปล่อยออกจากกรงได้ ทำอะไรกันลูก บัวขาว ปานิน ทำอะไรกัน ไปไหน บัวขาวไปไหน สนุกกันใหญ่ ขาวไปแล้ว ขาวไปแล้ว บัวขาวไปแล้ว ปานินตาม ปานินจะไปไหน ดูความซน ซนจริงๆเลย ปานิน นินทำไร นอนซะงั้น นินครับ ปานิน หันมาหน่อย หันมาโชว์ความหล่อหน่อย อันนี้มาโชว์ความหล่อหน่อย เร็ว ผึ้งต่อยจมูกเอานะ บัวลงไปอีกแล้ว ดูลิงดำ ลิงดำ หมามาแล้วไอ้ลิงดำ ใช่แมวแล้วเราอะลิง ลิงดำจริงๆ แมวตรงไหนเนี่ย เห็นไหมหมามาแล้วน่ะ เป็นไง ฮะเป็นไง ดูหนูบัวก่อน หนูบัวทำอะไรลูก หนูบัวทำอะไรคะ หนูบัวคนสวยทำอะไร โอ้หนูบัวคนสวย หนูบัวคนสวย ลิง ลิงหมุนใหญ่เลย เอาลิงเอาใหญ่เลย ลิงดำ เจอลิงหนึ่งตัวอยู่ในป่า เอาบัวเอาด้วย ไป สนุกสนาน สนุกกันใหญ่ ทำอะไรกัน อะ ทำอะไรลูก เจอลิงในป่าหญ้า ไม่ใช่แมวแล้วเนี่ยลิง บัว หนูบัว หนูบัวทำอะไร บัว บัวทำอะไรคะ บัวทำอะไร บัวทำอะไรลูก บัวมองกล้องหน่อย บัวทำอะไรอ่ะ บัวมานั่งทำอะไร ลูกสาวมานั่งทำอะไรเนี่ย